สวัสดีค่ะ เราอัปเดตงานพร้อมส่งนะคะ มีไม้สักลังประดู่ว่างอยู่หลายตัวนะคะ ที่ส่งได้เลยนะคะ คืออันนี้จะเป็นรอบใหม่แล้วนะคะ
พูดนะ
นี่ก็ไม้สักลังประดู่ น่าจะประมาณกี่ตัว เจ็ดแปดตัวนะคะ ที่พร้อมส่ง
ตัวสีทองไม่ดอก
และในชุดใหม่ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ
สามเลย
จะมีเซฟไกเซฟข้างด้วยนะคะ ไม้สักลังประดู่ไกเซฟข้าง เดี๋ยวเราจะจัดโปรแล้วเราจะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
บาท
เซฟข้างมีประมาณเจ็ดตัว ที่เหลือเป็นไกเซฟนกนะคะ
แล้วผมเพิ่งนึกได้อะผมเพิ่งนึกได้ว่าค่ายา
ทักมาเราพร้อมส่งเลยนะคะ ไม้สักลังประดู่ยังสามพันอยู่นะคะ ตอนนี้
เช้าไปทำไม่สมบูรณ์แล้วพี่ต้องเข้าอยู่
นั่นแหละค่ายาไป แม่ไอ้เหี้ยแล้วผมไม่ใช่ที่ผมลืมไม่ใช่
มาปิดแล้วนะครับ ไม่ห้ามจองนะครับ ผ่านมาแล้ว
โอเคค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด เก้า สี่ ศูนย์ สอง ทักมาสอบถามได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยกยิงยกยิงหมดเลย